เราจะให้มีผู้เผยพระวจนะอย่างเจ้าเกิดขึ้นในหมู่พวกพี่น้องของเขาและเราจะใส่ถ้อยคำของเราในปากของเขาและเขาจะกล่าวทุกสิ่งที่เราบัญชาเขาไว้นั้นแก่พวกเขา ใครคือผู้เผยพระวจนะคนนี้ที่หนังสือเล่มที่ 5 ของโมเสสกล่าวถึง พี่น้องมุสลิมจะให้เหตุผลมากมาย ว่าทำไมข้อนี้จึงอ้างถึงมูฮัมหมัดลองฟังดูสิครับ เหตุผลของผู้นำมุสลิมคนหนึ่ง
ผมมาที่นี่เพื่อช่วยคริสตชน เพื่อให้คริสตชนเข้าใจพระคัมภีร์ได้ดีขึ้น
ได้โปรด ดร.นายขอความกระจ่างหน่อยครับ
ประการที่หนึ่งของคำทำนายคือ ผู้เผยพระวจนะที่จะมานั้นมาจากพวกพี่น้องของโมเสสขอสันติจงมีแด่ท่าน ความหมายของคำว่าพี่น้องคืออะไร พี่น้องหมายถึงลูกของพี่น้อง
สิ่งที่ดร.นายกำลังจะพูดคือคำว่าพี่น้อง หมายถึงบุตรของอิสมาเอลคือชาวอาหรับ ซึ่งเขาเป็นพี่น้องของบุตรของอิสอัคที่เป็นชาวยิว ดังนั้นผู้เผยพระวจนะคนนี้จึงจะมาจากพี่น้องของชาวยิวคือชาวอาหรับ ดังนั้นผู้เผยพระวจนะคนนี้จึงต้องเป็นมูฮัมหมัด
พระเยซูคริสต์ขอสันติจงมีแด่ท่าน เขาไม่ใช่พี่น้องของโมเสส ขอความสันติจงมีแด่ท่าน พระเยซูเป็นชาวยิว พระเยซูเป็นลูกหลาน ไม่ใช่พี่น้อง
ตามที่ดร.นายพูดพระเยซูไม่อาจเป็นผู้เผยพระวจนะที่พระเจ้าทรงจะส่งมา เพราะพระเยซูเป็นลูกหลานของชาวยิว ไม่ใช่พี่น้องของเขา ดร.นายยังโต้แย้งว่าพระเยซูไม่เหมือนโมเสส ในขณะที่มูฮัมหมัดเป็นเหมือนโมเสส ดูต่อนะครับ
โมเสสและมูฮัมหมัดขอความสันติจงมีแด่พวกเขา ทั้งคู่มีแม่และพ่อ พระเยซูคริสต์ขอความสันติจงมีแด่ท่าน มีแม่แต่ไม่มีพ่อ ดังนั้นโมเสสและมูฮัมหมัดขอความสันติจงมีแด่พวกเขา พวกเขาเหมือนกัน มูฮัมหมัดขอสันติสุขจงมีแด่ท่าน เหมือนโมเสสขอสันติสุขจงมีแด่ท่าน และพระเยซูขอสันติจงมีแด่ท่าน แตกต่างจากโมเสสขอสันติจงมีแด่ท่าน
ผมรู้ครับเพื่อน ผมก็สับสนพอๆกัน
โมเสสและมูฮัมหมัดขอสันติสุขจงมีแด่พวกท่าน พวกเขาทั้งสองเกิดโดยธรรมชาติ พระเยซูคริสต์ขอสันติสุขจงมีแด่ท่านประสูติอย่างน่าอัศจรรย์ โมเสสและมูฮัมหมัดขอสันติจงมีแด่พวกท่าน ทั้งสองได้แต่งงานและมีลูก แต่ตามพระคัมภีร์พระเยซูคริสต์ขอสันติจงมีแด่ท่าน ไม่ได้แต่งงานไม่มีลูก
ดร.นายพูดถูกเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 18 ข้อ 18 กล่าวไว้ว่าผู้เผยพระวจนะนั้นจะเหมือนโมเสส แต่แล้วเขาก็ให้เหตุผลน่าสงสาร3อย่าง ว่าทำไมมูฮัมหมัดจึงเหมือนโมเสส เหตุผลประการแรกของเขาคือ โมเสสและมูฮัมหมัดทั้งสองมีบิดาแต่พระเยซูไม่มี
<laughs> Right.
เหตุผลที่สองของเขาคือ ทั้งโมเสสและมูฮัมหมัดเกิดอย่างธรรมชาติ แต่พระเยซูไม่ใช่ เหตุผลที่สามที่เขาพูดคือโมเสสและมูฮัมหมัด ทั้งคู่แต่งงานและมีลูก แต่พระเยซูไม่ได้แต่งงานและมีครอบครัว ดร.ไนท์ครับ โปรดอธิบายให้เราทราบว่าเหตุใด ชาวคริสต์เชื่อว่าพระเยซูคือ ผู้เผยพระวจนะที่เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 18 กล่าวถึง
พวกเขาให้เหตุผลสองข้อ ประการแรกโมเสสขอสันติจงมีแด่ท่าน เป็นชาวยิว พระเยซูคริสต์ขอสันติจงมีแด่ท่าน ก็เป็นชาวยิว โมเสสขอสันติจงมีแด่ท่านเป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณ พระเยซูคริสต์ขอสันติจงมีแด่ท่าน เป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณ ความคล้ายคลึงกันสองข้อนี้เพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ ว่าพระเยซูขอสันติจงมีแด่ท่านคือผู้ที่เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 18 ข้อ 18 พยากรณ์ไว้
ดร.ไนท์ครับ ผมมีข่าวร้ายสำหรับคุณ ไม่มีคริสเตียนคนไหนที่จะใช้เหตุผลนี้เพื่อจะอธิบายว่าแท้จริงแล้วทำไมพระเยซูจึงเป็นผู้เผยพระวจนะนั้น ที่เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 18 กล่าวถึง เอาละคุณให้เหตุผล3ประการแล้ว ตอนนี้ผมจะให้เหตุผล3ประการบ้าง เหตุผลประการที่ 1 ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 34 เราจะอ่านเรื่องโมเสสเสียชีวิตในดินแดนโมอับ ตั้งใจฟังให้ดี พระคัมภีร์กล่าวถึงโมเสสอย่างนี้ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีผู้เผยพระวจนะคนใดเกิดขึ้นในอิสราเอลเสมอโมเสสผู้ซึ่งพระยาเวห์ทรงรู้จักหน้าต่อหน้า และในเรื่องอำนาจยิ่งใหญ่และกิจการอันน่ากลัวและใหญ่โตซึ่งโมเสสทำในสายตาของคนอิสราเอลทั้งมวล ตั้งแต่สมัยโมเสสไม่มีศาสดาใดแม้แต่คนเดียวที่สามารถพูดต่อหน้าพระเจ้าได้ และทำการอัศจรรย์เหมือนอย่างโมเสส มูฮัมหมัดพูดกับพระเจ้าแบบตัวต่อตัวหรือเปล่า บางทีภรรยาท่านอาจจะตอบคำถามนั้นได้ซอฮี 48:55 มัสโรบรรยายไว้ ฉันได้กล่าวแก่ไอชา โอท่านแม่ นบีมูฮัมหมัดได้เห็นพระเจ้าหรือเปล่า ไอชาตอบว่าสิ่งที่เจ้ากล่าวทำให้ผมของฉันตั้งขึ้น ใครก็ตามที่บอกว่ามูฮัมหมัดเห็นพระเจ้าเขาคนนั้นเป็นผู้กล่าวเท็จ โอเคแต่การแสดงปาฏิหาริย์ล่ะ ซูเราะห์อันรออายะที่ 7 และบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาจะกล่าวว่าทำไมจึงไม่มีปาฏิหาริย์จากพระเจ้าของเขาถูกประทานลงมาให้แก่เขาแท้จริงเจ้าเป็นเพียงผู้ตักเตือนเท่านั้น เป็นเหมือนโมเสสจริงหรือนั่น ที่จริงมูฮัมหมัดไม่สามารถทำปาฏิหาริย์อะไรได้เลย ไม่เพียงแค่นั้น แต่มูฮัมหมัดไม่อาจยืนประจันหน้าพระเจ้าได้ด้วย ตอนนั้นก็ไม่ได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ก็ไม่ได้ เหตุผลประการที่ 2 เฉลยธรรมบัญญัติ 18 สอนเราว่ามูฮัมหมัดจะต้องตาย เพราะเป็นผู้เผยพระวจนะเท็จ มาดูกันเถอะ เราจะให้มีผู้เผยพระวจนะอย่างเจ้าเกิดขึ้นในหมู่พวกพี่น้องของเขา และเราจะใส่ถ้อยคำของเราในปากของเขา และเขาจะกล่าวทุกสิ่งที่เราบัญชาเขาไว้นั้นแก่พวกเขา คนที่ไม่เชื่อฟังถ้อยคำของเรา ซึ่งเขากล่าวในนามของเรา เราจะกำหนดโทษผู้นั้น แต่ผู้เผยพระวจนะที่บังอาจกล่าวคำในนามของเรา ซึ่งเราไม่ได้บัญชาให้กล่าวหรือกล่าวในนามของพระอื่นผู้เผยพระวจนะนั้นต้องมีโทษถึงตาย ถ้ามีศาสดาที่ตรัสในนามของพระเจ้าอื่น ศาสดานั้นจะต้องตาย มีข้อเท็จจริงเล็กๆน้อยๆสนุกๆเกี่ยวกับมูฮัมหมัด ตามคำเขียนของอิบินอิสฮาก นักประวัติศาสตร์มุสลิมผู้มีชื่อเสียงในศตวรรษที่ 8 มูฮัมหมัดพูดในนามของเทพเจ้ากรีก เมื่อมูฮัมหมัดเริ่มเทศนาครั้งแรกในมักกะ เขาต้องการให้ชาวบ้านยอมรับในสิ่งที่เขาพูดและเข้าเป็นมุสลิม อย่างไรก็ตามเขาถูกต่อต้านมากมาย จนผู้ติดตามหลายคนเริ่มละทิ้งเขา ในยามที่มูฮัมหมัดสิ้นหวังเขาพูดออกมาว่าเคยคิดถึง อัลลาห์และอัลอุซาและมะนาสามเทวรูปเคียงคู่กัน แท้จริงสามองค์นั้นคืออันคอรอนี้ ซึ่งการขอร้องจะต้องแสวงหา อัลลาห์และอัลอุซาและมะนาเป็นรูปเคารพที่ผู้คนบูชาในมักกะ เดิมมูฮัมหมัดเคยพูดต่อต้านเทพเจ้าเท็จเหล่านี้ แต่เมื่อทุกอย่างไม่เป็นไปตามทางที่เขาคาดไว้นั้น เขาก็เปลี่ยนใจและอนุมัติให้อธิษฐานต่อรูปเคารพเหล่านี้ ที่จริงเขาถึงขั้นอธิบายว่าอันคอรอนิกเป็นนกที่สามารถนมาสต่ออัลลอฮ์ได้ ได้ยินไหมครับ นั่นคือเสียงของโมเสสที่หยิบก้อนหินขึ้นมา ความจริงก็คือโมเสสคงจะให้ค่ามูฮัมหมัด เพราะเขาพูดในนามของเทพเจ้าอื่นๆ เหตุผลประการที่ 3 ในกิตติคุณยอนพระเยซูทรงเลี้ยงอาหาร 5,000 คนไม่นับผู้หญิงและเด็ก นี่เป็นการอัศจรรย์ เพราะพระองค์ทำสำเร็จด้วยขนมปังข้าวบาเล่เพียง 5 ก้อน และปลาเล็กๆ 2 ตัว และสาวกของพระองค์ยังสามารถรวบรวมของเหลือได้ 12 ตะกร้า ให้สังเกตว่าผู้คนมีปฏิกิริยาอย่างไรหลังจากนั้น เมื่อคนทั้งหลายเห็นหมายสำคัญที่พระองค์ทรงทำ พวกเขาจึงพูดกันว่า แท้จริงท่านผู้นี้เป็นผู้เผยพระวจนะคนนั้น ที่จะมาในโลก มีผู้เผยพระวจนะหลายคนก่อนพระคริสต์ที่ทำการอัศจรรย์ ที่จริงผู้เผยพระวจนะเอลิชาทำการอัศจรรย์เดียวกัน ที่พระเยซูทำ เขาเลี้ยงคน100 คน ด้วยขนมปังข้าวบาเล่เพียง 20 ก้อนและยังมีเหลือกิน อพยพบทที่ 33 ข้อ 11 พระยาเวห์เคยตรัสกับโมเสส2 ต่อ 2 เหมือนมิตรสหายสนทนากัน หมายถึงความสัมพันธ์ใกล้ชิดที่โมเสสมีกับพระเจ้า อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ของพระคริสต์กับพระเจ้าเกินกว่ามิตรภาพ คือพระคริสต์เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า มีผู้เผยพระวจนะเพียงคนเดียวที่รู้จักพระเจ้าแบบตัวต่อตัวเหมือนที่โมเสสรู้จัก ผู้เผยพระวจนะคนนี้ทำการอัศจรรย์ต่างๆ เหมือนอย่างที่โมเสสทำ และพระองค์ตรัสในพระนามของพระบิดาในสวรรค์เท่านั้น เช่นเดียวกับที่โมเสสทำ ผู้เผยพระวจนะนี้คือพระเยซูบุตรของผู้ได้รับพร ยูเจโทส และถ้าคุณไม่รู้ว่าคำนี้หมายถึงอะไร คุณต้องดูวิดีโอนี้ เจอกันครั้งต่อไป
سلام.